กับมาดินฮาทบ้านแกงโพสีเนาะทุกคนมือสงการฝั่งทางขมวนกับจะแม่นบ้านหัทเชียงดีเนะาะฝั่งทางสวัสดิ์เครกับจะแม่นบ้านแกงโพสีเนะาะบรรยากาศโยฮาดบ้านแกงโพสีเนาะทุกคนกำลังม้วนเลยเนาะ พี่ก็มีอาหารเนาะทางพุ่นกับอาหารกับกำลังม่วนเนาะนอาหารกับม่วนข้ามีอรีทุกคนเลยบรรยากาศจบการเมื่อสุดท้ายเนาะ น้ำเชน้อทุกคนอ๋อ กำลังขึ้นบักมา,มาเต็ม,ม<า>บักม<า>๊กในนะอทุกคนเนาะ กายการการลี่น้ำสงกรารนายแม่น้ำเชียงฟงไฟเนอะทุกคนกำลังม่วนอยู่เลยเนาะเดี๋ยววันนี้ค่อยจะข้ามไปฟังบ้านเชียงดีเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งลํากันเนาะว่าทางฟังนั้นคนจะหลายสำไรเนาะมื่อสุดท้ายเทียวว่าคนหลายทุกคนเนย ลงลินน้ำเนาะอ๋อทุกฟังบ้านหาเชียงดีทางขมวนกับชื่อวัดเต็มเลยทุกคนผูกคนมาลิ่นสงการอยู่หาดบ้านเชียงดีเนาะบรรยากาศผูุคน ทางพี่ค้นท่าลุงบักเพื่อจะข้ามไปทางฟังสวรรค์เคลก็หลายทุกคนอ๋อพี่น้องถือาวลาอีริีเนาะไปไปขึ้นทุกคนมาเดียวมาเบ่งบรรยากาศหาดบ้านเชียงดีทุกคน ยีราฟพีกอะไรบุหมเลยเอาเลยไหมพี่น้องเก็บกระปงเบียอาไปน้ำเนาะเรา่อาให้มันเสียประโยชน์เราะอเอาไปขายมุมสูงทุกคนอยู่ห่านบ้านเชียงดีนี่มาขอบล้องแม่ มาเขากล้องนี่อ๋อถูกหลายอีลิทุกคนมือสุดท้ายมือนี่บรรยากาศสงการมือสุดท้ายโยฮานบ้านสิงดีทุกคนถูกม่วนหลายเนาะบุญใหญ่เนาะทุกคนเนาะบุญสงการ ดีไม่ลลวแจะว่าคนหลายกับบรยาาร,ร,บรยาาศไายในน้องบกครักงแนวเนืองเนาะน้ำมันขุ่นทุกคนเลยให้ทุกคนตาชินเอาเองเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ฟังบ้านแกงโพสี่ก่นคือว่าม่วนทุกคนแต่ว่าค่อยมาบ้านหาดเสียงดีแล้วน้องไปนี้ ม่วนทุกคนห่านบ้านเชียงดี มองในนอทุกคนเนาะ